มันก็เอามือมาข้าวเดียวนั่นได้
เอาอีตาคือกัน ว้าวให้ฟังความลูกเมียนี่
เอาสั่งสอนกันเลย
อาจารย์
อวยพรก็ไม่สั่งสอนกัน
อาจารย์อยู่ดี
ฟัง
อย่าเจ็บอย่าไข้ให้ดีให้เศร้าอ่ะมันอันนั้นแล้วก็ให้ไปนะปีใหม่นะเด้อ
เงินมีจะมีใครเนี่ย
สุขภาพดี
จบหวยลูกเลยค่ะ มาแม่อีละฮด
ได้เงินแล้วก็แล้วแหละนะ
มาเราหดเด้อนี่เอา ตาหดเด้อเอามาเบมือมา
ให้โชคให้มานะทึกเล็กรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุสาธุ
มาละซื้อเฮ้อเลยสัตว์เรือมา
อ่ะพี่เอิร์
เอา
อยู่ดีไม่แห้งอ่ะ
ขมาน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 ค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งออกไพ่ไป
คือมาลายอันใช่ไหม
โย่ซื้อเลขเนาะอันนั้นเด้สามี
ฮดให้ในแม่อีละ
ยายขันมาสิฮด
นั่นเด้ไม่เอาบอก
ฮดแล้วเด้วานนี่ดิสะ
ไม่มี
ลดอีกเอาสุขภาพแข็งแรงยายก็ได้ให้ หายป่วยเป็นโรคภัยก็ได้
ดีแล้วนะไปแล้วนะ
ถึงเลขน้
เลขของไป
ขอให้มีความสุข
โหดให้นี่หลานนะ อ้าวเอาชอบอย่างกับมันใดเด้ออย่าว่าเกือบใดเด้อ
ได้หวาน
เกือบตกเอาเกือบตกเนาะ
เกือบตกดีกว่าอ้าว
รวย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 
ถ้าเกือบ
ทำไมไม่ให้หนูรวยบ้างอ่ะ
ก็รวยดี
หนูก็อยากรวยบ้าง
รถนี่
ถ้าเกือบ
เอา
ไปหดไปสรุ
หนูยังบอกว่าให้ตาเลยเด้
หดใส่รถโตรถตัวนั้น โอ้ยังไม่ได้หด
อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีเด้อครับพี่น้อง นี่คืออาหารของเราใน
เข้าซะก่อน
วันนี้ ยายไปหดรถก่อนตามยายไปหดรถ
ไป
มาพ่อเท้า ยามาตา บักดินกะหุ่นจ้าว่าเฮาเราไป
นิน มึงเข้ามาหยัง เหยียบเข้าแล้วนี่
เฮาหุ่นจ้าว่าเฮาเราไปไง มันมาฟาวแต่เช้าหูมันฮ้องอีดอีดอีดอยู่
ปีใหม่แล้วบัดนี้ ซุ่มเย็นซุ่มเย็นแหละ เดินทางกับปลอดภัย รถโดนัทอันนี้ โชคให้รับ โชคให้มาอยู่ดีไม่แห้งล่ะ
อ้าว
ปลอดภัย
ผู้กองเนี่ยนะข้าวแป้งนะ
หลายแท้
ยายบอกบ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงนะคะแม่เท่า
อยู่ดีไม่แห้งค่ะ
ตอนนี้เราจะไปไหน
จะไปชลบุรีค่ะ
หรอจะไปชลบุรีเหรอไปกับใครบ้าง
จ้า แม่โดนัทแล้วก็พ่อโดนัทแล้วก็โดนัทแล้วก็ยายแล้วก็ยายพรค่ะ
ไปทำไมชลบุรี
ไปเที่ยวค่ะ
บอกสิไปเที่ยวไสมันจะไปเที่ยวเกาะได้
ยายบ่ไปเกาะยายย่าน ยายขึ้นทะเลเทินไปขึ้นเรือเทื่อนึงเลยว่าไอ้น้ำทะเลเขียว กลัวมาก ลาบแล้ว
ไปแล้วจ้า
เกาะสีซองสีเซิงทำบ่ไปแล้ว
ไปเบิ่งวอกใหม่เด้อเมื่อแล้ววอกนี้3 นาทีพอจบบ๊ายบายยายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายจ้า